สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง ของเทคนิคในการใส่ปุ๋ยเพิ่มผลผลิตข้าวนะครับ ซึ่งข้าวนี่ก็ต้องการธาตุอาหารหรือปุ๋ย เหมือนกับพืชอื่นๆแหละครับ ที่จะทำให้ได้ผลผลิตแล้วก็จำนวนเมล็ดแล้วก็รวง ใหญ่ ซึ่งข้าวนี่เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับ เมื่ออยู่ในสภาพที่ สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งดินที่เหมาะสมในการเพาะปลูกข้าวก็คือพวกดินเหนียวนะครับกึ่งดินร่วนเหนียว เป็นที่ราบลุ่มนะครับ แล้วก็สามารถอุ้มน้ำได้ดี คือระดับหน้าดินเนี่ยลึกไม่น้อยกว่า สิบห้าเซนติเมตร มีค่าความเป็นกรดเป็นด่างหรือค่า พี เอช นี่อยู่ระหว่าง ห้าจุดศูนย์ ถึง หกจุดห้า ซึ่งจะมีปริมาณธาตุอาหารไนโตรเจนฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมนี่เฉลี่ยอยู่ สามจุดห้าห้า ศูนย์จุดสองสอง และก็ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ รวมถึงต้องมีพื้นที่สม่ำเสมอในเพื่อง่ายในการปล่อยน้ำข้าวออกจากแปลงนะครับ รวมถึงการวางแผนการใช้ปุ๋ย การป้องกันกำจัดวัชพืชและศัตรูพืชนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในการปลูกข้าวนี่ก็ต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างเข้ารวมด้วยนะครับ เพื่อเพื่อให้ข้าวนี่มีผลผลิตมากที่สุด เช่นพวกแหล่งน้ำอุณหภูมิแสงแดด อันนี้ก็ เป็นปัจจัยเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับ แต่ว่าเรื่องการใส่ปุ๋ยเราสามารถที่จะกำหนดและควบคุมได้ ก็คือการใส่ปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพนี่เพื่อเพิ่มผลผลิตข้าวเนี่ยจะต้องคำนึงถึงลักษณะของดินนะครับ แล้วก็ชนิดของปุ๋ยที่ใส่ให้ตรง ตามความต้องการของต้นข้าวนะครับ แล้วก็ปริมาณหรืออัตราที่ใช้สำหรับ ข้าวแต่ละพันธุ์ ไม่ใส่ปุ๋ยมากเกินไปจน ต้นข้าวนี่เกิดอาการเฟือใบคือใบบ้าใบนะครับ อย่างเช่นพวกกขสี่หนึ่งเนี่ย ก็จะบอกไว้เลยว่าเป็นพันธุ์ข้าวที่ไม่ ไม่ได้รองรับปุ๋ยไนโตรเจนหรือยูเรียนี่มากเกินไปนะครับ อันนี้ก็ต้องดูศึกษาพันธุ์ข้าวด้วยครับ ทีนี้มาดูชนิด ของดิน ว่ามันเหมาะกับปุ๋ยชนิดไหน ซึ่งการใช้ปุ๋ยตามประเภทของดินนี่สำหรับดินเหนียวกันนะครับนี่ออกเป็นสามครั้งดังนี้นะครับนี่เฉพาะดินเหนียวนะครับ ซึ่งดินเหนียวเนี่ย ใส่ครั้งที่หนึ่งก็เมื่อข้าวเนี่ยมีอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันนะครับ ใส่ปุ๋ยสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ หรือยูเรียนะครับ อัตราก็ ห้าถึงสิบ กิโลกรัมต่อไร่ หรือผสมกับสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ อัตรา ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ อันนี้แนะนำให้ผสมธาตุอาหาร เสริมนะครับ พวก แม็กซิเคลหรืออัตรา เจ็ดถึงสิบ กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ส่วนใส่ครั้งที่สองนี่ก็เมื่อข้าวอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน ใส่ปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ อัตรา ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ครั้งที่สามก็ข้าวอายุประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า วัน ตัวนี้ใส่รับรวงนะครับ แล้วแต่พันธุ์ข้าวนะครับตัวนี้ ใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 อัตรา สิบ กิโลกรัมต่อไร่ ทีนี้เรามาดูนาดินทรายนะครับ เทคนิคการใส่ปุ๋ยในสำหรับนาดินทรายเนี่ยเนื่องจากดินทรายนี่ มีความสามารถในการดูดซับธาตุโพแทสเซียมค่อนข้างต่ำกว่าดินเหนียว ดังนั้นจึงแนะนำปุ๋ยสูตร สิบหก สิบหก แปด แทน สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับ ซึ่งการใส่ก็แบ่งออกเป็น สาม ครั้งดังนี้นะครับ ก็คือครั้งที่หนึ่งนี่เมื่อข้าวอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันนี่ใส่ปุ๋ย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ อัตรา ห้าถึงสิบ กิโลกรัมต่อไร่ สมกับ สิบหก สิบหก แปด หรือ สิบหก แปด แปด ก็ได้ครับ อัตรา ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ ครั้งที่สองก็เมื่อข้าวอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันใส่ปุ๋ยสูตร สิบหก สิบหก แปด อัตรา สิบ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ครั้งที่สามก็เมื่อข้าวอายุประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า วันใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 อัตราก็ สิบ กิโลกรัมต่อไร่ อันนี้ก็เป็นข้อมูลสำหรับ การใส่ปุ๋ยทั้งนาดินทรายและก็นาดินเหนียวนะครับ คือทั้งนี้การใส่ปุ๋ยนี่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสมนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่นสภาพดินในแปลงปลูกพันธุ์ข้าวรวมถึงโรคและแมลงในแปลงปลูกด้วยครับ อันนี้เป็น เป็นแค่ไกด์ไลน์เป็นแค่ ข้อมูล แต่ท่านที่ทำอยู่อาจจะไปดัดแปลงแล้วก็ปรับ ปรับให้เข้ากับพื้นที่ของท่านนะครับ เพื่อจะได้ข้าวที่สมบูรณ์ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมี ในที่ของท่านก็ต้อง เสริมอินทรีย์อินทรีย์วัตถุหรือพวกปุ๋ยคอกไปด้วย เพื่อประหยัด ปุ๋ยเคมีเพราะปุ๋ยเคมีช่วงนี้มันแพงนะครับ สำหรับสูตรปุ๋ยนี่ก็ไม่ตายตัวนะครับ เพราะบางคนเนี่ย เวลารับรวงเขาจะใส่ตัวกลางตัวท้ายสูง อันนี้ก็แล้วแต่ อาจจะเป็นข้อมูลบางต้นเบื้องต้นนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้คงเป็นประโยชน์ หรือถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ